ตอนที่สิบ วันทองสองใจ เรื่องของหนี้สินนั้นใช่แต่จะร้อนใจเฉพาะหนี้สินที่เกี่ยวกับเงินอย่างเดียวก็หาไม่ได้แม้แต่หนี้สินที่เกี่ยวกับคำพูดของเราที่ให้กับใครไว้แต่ยังไม่ได้ชำระหนี้ไปตามคำพูดของเราเราก็จะร้อนใจอยู่เท่าๆกับเรื่องเงินเช่นกัน เช่นผมรับปากไว้กับเพื่อนคนหนึ่งว่าจะเขียนภาพให้เขาสักหนึ่งภาพตามที่เขาอยากได้ใส่กรอบติดโชว์ที่บ้านเขาการรับปากของผมกลายเป็นรับปากชุยๆครั้นพบกับเขาเข้าเขาท่วงเอาตามที่สัญญาไว้ผมก็วางหน้าเลี่ยๆพอเขาพ้นไปแล้วความไม่สบายใจก็เริ่มขึ้น คำอันเป็นคติของโบราณก้องอยู่ในใจในสมองขึ้นมาว่าฆ่าช้างจะเอางาเจรจาจะเอาถ้อยคนเราถ้าขาดความหมายอันนี้ก็กลายเป็นคนไม่มีหลักอะไรจะคบค้ากับใครได้ ในวันหนึ่งจึงตัดสินใจวางงานอื่นรีบเขียนภาพให้เขาตามที่มีหนี้ทางปากให้หมดไปตั้งแต่ต้นในตอนแรกว่าจะเขียนภาพเป็นแนวซ่อนความคิดลงในภาพเพื่อเล่นสมองกับผู้ดูภาพให้เขาใช้ความคิดดูภาพนั้นๆว่าเป็นภาพอะไรมีความหมายว่าอะไรเป็นอะไรแต่แล้วกลับมาคิดว่าก็ธุระอะไรเมื่อสมัครใจจะเขียนภาพให้เขาดูก็ควรเขียนอย่างที่เขาดูสบายๆใจไม่ต้องมาเสียเวลาใช้สมองให้เสียเวลาการงานของเขาเขียนอะไรที่เขารู้และดูเล่นงามๆดีกว่าเปรียบเล่นดนตรีเราต้องการเล่นให้คนฟังไม่ใช่เล่นแล้วฟังเองจำต้องเล่นให้เพราะพริ้งและนุ่มนวลหวานจับใจถ้าเล่นโลดโผนจนคนฟังฟังสำนวนการเล่นของเราไม่ออกจนเขาไม่สนใจฟังเราจะกลายเป็นนักดนตรีที่เล่นเอาตามใจตัวหรืออีกนัยหนึ่งไม่มีมนุษย์ฟังก็เล่นให้ภูตผีปีศาจฟัง ผมได้ลงมือเขียนภาพตามเรื่องวรรณคดีขุนช้างขุนแผนตอนขุนแผนเมื่อแยกทางกับวันทองแล้วพาแม่ลาวทองไปอยู่บ้านกาญจนบุรีในตอนนั้นพระพันวษากลิ้วว่าขุนแผนขาดเวรจึงยึดตัวลาวทองเข้าวังเสียและสั่งห้ามขุนแผนเข้าเฝ้าโดยไม่มีกำหนดขุนแผนเปล่าเปลี่ยวจึงย้อนกลับมาหาวันทองแล้วพาวันทองหนีจากขุนช้างผมเขียนตอนที่ขุนแผนกำลังพาวันทองออกจากห้องนอนห่อหิ้วข้าวของที่จะใช้พากันเดินมาถึงกลางนอกชานร้านวันทองหยุดยืนดูต้นไม้ดอกไม้และสัตว์ที่เลี้ยงไว้ด้วยความอาลัยจากที่เคยเล่นเคยหัวให้อาหารแก่มันทั้งนกขุนทองนกแก้วสาลิกาทั้งปลาในอ่างซึ่งยามนั้นเป็นยามดึกเดือนหลุบหลู่เมฆบังมีแสงสลัวภาพนอกชานมีต้นกล้วยใบโผล่ขึ้นมากำลังต้องลมอ่อนๆไหวตัวทั้งลำต้นรวมทั้งดอกไม้อื่นปลิวไสว มีภาพขุนแผนยืนนิ่งมองดูวันทองสะอึกสะอื้นอาลัยก่อนที่จะจากไปมันเป็นภาพเงียบในยามดึกแสงเดือนสลัวสลัว ภาพนี้ได้เขียนเสร็จเมื่อตอนดึกธรรมดาผมมีศิษย์นอนประจำกินอยู่ด้วยกันที่บ้านมากคนผมไม่มีบุตรเลยรักลูกศิษย์แทนบุตรผมเลี้ยงดูลูกศิษย์แทนบุตรทำงานตัวเป็นเกลียวเพื่อหาเงินเลี้ยงศิษย์คนไหนฝีมือแข็งพอทำงานได้ผมก็วิ่งหางานมาให้ทำพอได้เป็นเงินที่เขาจะใช้จ่ายซื้อเสื้อผ้าหาความสำเริงสำราญของเขาตามใจสมัครผมมีหน้าที่บำรุงศิษย์เท่าๆกับบำรุงลูกของตัว จนใครๆล้อเลียนผมว่าจะมั่วสุมชุมนุมพลไว้กู้บ้านกู้เมืองหรือจะเป็นสำนักอาจารย์ดาบหรืออย่างไรผมหัวเราะและตอบว่าคนเราถ้าทำอะไรก็ทำไปอย่างหนึ่งจะอยู่เฉยย่อมไม่ได้ตั้งใจทำในสิ่งที่ดีทำดีไปโดยมีจิตเป็นกุศลให้แท้จริงดีกว่าในตอนดึกวันนั้นผมเอารูปตั้งที่ขาย่างแล้วดูกันหลายคนหลายคนเคลิบเคลิ้มไปในภาพนั้นบางคนมุ่งนิ่งอยู่ในภาพวันทองที่กำลังล่ำลาบางก็ปักใจอยู่กับขุนแผนที่ยืนเงียบบางคนดูออกไปยังยอดไม้ที่สะบัดเล่นลมนอกตัวเรือนพร้อมกับดวงเดือนกำลังดั้นเมฆด้วยความแน่วแน่ในภาพภาพนั้นก็กลายเป็นภาพที่ดึกสงัดจริงๆมันบังเกิดความเงียบของมันขึ้นตามสีและบรรยากาศสิ่งประกอบต่างๆมันดึกและเงียบจนแทบจะได้ยินเสียงเขียดเสียงป่าร้องอยู่นอกเรือนของในภาพความสนุกสนานด้วยลูกศิษย์นั้นเป็นประจำชีวิตของผมผมคว้าเล่มเสภาขุนช้างขุนแผนมาขับเสภาเบาๆพอได้ยินกันในบ้านของเราโดยผมขับตอนที่เห็นอยู่ในภาพเขียนทุกคนฟังไปดูภาพไปจึงเคลิ้มไปเหมือนกับว่าวิญญาณเข้ามาจับอยู่ในภาพนั้นแล้วขณะนั้นพอดีมีเสียงสุนัขเห่าไกลๆขึ้นศิษย์คนหนึ่งถอนใจแล้วพูดออกมาเบาๆคล้ายฝัน เสียงสุนัขนั้นเหมือนเห่าในภาพนั้นเลยศิษย์อื่นๆต่างพากันว่าและส่งเสริมเฮ้ยจริงมันเห่าในนั้นจริง ใบกล้วยมันต้องลมยวบยาบเห็นชัดเลยว่าอีกคนว่าเฮ้ย ใครได้กลิ่นแล้วไหมวะลำดวนลอยกลิ่นมาจริงๆนะเว้ยมันเตะจมูกลองสูดจมูกสิ ผมเองนั้นเหนื่อยอ่อนมาทั้งวันเมื่อเลิกขับเสภาก็นั่งดูรูปซึมๆอยู่พิงพนักเก้าอี้อย่างพักพิงผ่อนกายไปในตัวจมูกได้กลิ่นคล้ายๆกลิ่นดอกลำดวนมาจริงๆความเงียบวังเวงในภาพครอบคลุมมาในบ้านเราศิษย์ทุกคนเริ่มเงียบเสียงผมเองก็เงียบเสียงเป็นเวลานานสักเท่าไหร่ไม่ทราบมารู้สึกตัวต่อมาผมลืมตาเห็นศิษย์ทุกคนหลับคอพับบ้างคอหงายบ้างอยู่ตามเก้าอี้ผมจึงปลุกให้เขาเข้าที่นอนผมหยิบรูปและขาย่างนำขึ้นข้างบนห้องนอนของผมตั้งรูปไว้ดีแล้วกลับลากเก้าอี้มานั่งดูรูปนั้นอีกการดูรูปในครั้งนี้ไม่ใช่หลงรูปหรือตื่นเต้นแต่อย่างใดแต่เป็นการดูเพื่อตรวจสอบเพิ่มเติมรูปอีกว่าถ้าเห็นเหมาะจะต่อจะเติมและการดูรูปของผมคนเดียวในครั้งนี้ก็มีได้ประมาณเวลาอีกเช่นกันว่าผ่านไปกี่ชั่วโมงกลิ่นดอกลำดวนเริ่มรู้สึกกับจมูกผมอีกครั้งคล้ายว่ามันลอยมาจากบ้านท่านพญาผู้หนึ่งผู้ติดกับบ้านของผมเพราะบ้านนั้นมีหมู่ไม้ดอกหอมโบราณมากชนิดกลิ่นหอมได้ลอยเข้ามากลบล้อมในห้องผมไว้ผมสูดกลิ่นอันชื่นใจนั้นเต็มปอดและในความเลือนลางคล้ายฝันนั้นผมได้ยินเสียงคนถอนใจยาวยังทอดถอนเสียใจและทุกข์ทรมาน ขณะนั้นเองผมสะดุ้งตัวสั่นใจวูบซูซาเพราะที่ข้างรูปเขียนของผมกลับมีหญิงสาวโบราณผมประบ่าห่มผ้ายกดอกและนุ่งจีบยกดอกกำลังพินิจดูรูปที่ผมเขียนกลิ่นเครื่องอบรำพนุ่งผ้าห่มหอมตลบไปทั้งห้องผมกระดิกตัวไม่ได้เลยครั้นแล้วแม่หญิงผู้โสภานั้นได้เหลียวหน้ามามองผมผมแทบขาดใจแต่หลุดปากออกไปยังสะกดไม่อยู่แม่วันทอง แม่หญิงตาโศกพยักหน้าแทนคำตอบแล้วชี้มือไปที่ภาพเขียน เธอก็อีกคนใช่ไหมที่คิดว่าฉันสองใจ เธอพูดแววๆในความรู้สึกของผมผมตกใจกลัวตอบตะกุกตะกัก เปล่าเปล่าเลยแม่เอ้ยฉันเขียนเพราะความจับใจในชีวิตของแม่โดยแท้จริง แม่วันทองพยักหน้าน้อยๆแล้วก้มหน้าถอนใจ ฉันเป็นหญิงที่ถูกทุกคนชี้ว่าเป็นคนสองใจ เธอพูดช้าๆน้ำเสียงสั่นๆอย่างเสียใจ โธ่แม่คุณเอ้ยใครคนไหนที่ลงโทษเธอดังนั้นผมจะเริ่มพูดเสียงดังบ้างเพราะใจผมไม่ได้คิดดังนั้นเมื่อแม่วันทองพูดอย่างนั้นผมจึงรีบคัดค้านเพราะเห็นใจและสงสารเธอ ฉันคนหนึ่งที่เห็นใจเธอโดยเห็นข้อเท็จจริงของชีวิตเธอผมว่า คนไทยทุกคนจะนึกว่าฉันเป็นอย่างไรเพลงไทยเกือบทุกเพลงกล่าวขวัญถึงแต่ชีวิตฉันวิญญาณฉันดับไม่ลงฉันร้องไห้ทุกคราวเพ้อรำพันถึงฉันเสมือนหนึ่งประจานความชั่วของฉันไม่มีการหยุดยั้งเห็นใจฉันด้วยเถิดฉันยังแว่วติดหูพระพันวษาดำรัสว่าฉันนี่สองใจอย่าเลี้ยงเลยโธ่เอ้ยไม่มีใครเห็นใจและเมตตาฉันเลยวิญญาณฉันปวดร้าวที่สุดทุกคราวที่ใครๆกล่าวถึงฉันทั้งร้องเพลงดนตรีทั้งเล่นละครวิญญาณฉันทรุดโทรมด้วยความเสียใจ เธอพูดเนิบๆตัดพ้อไปทั่วที่หลงเข้าใจผิดในตัวเธอตามคำพระพันวษาดำรัสดังนั้น แต่ฉันบูชาแม่นางอย่างสูงและที่สนใจในชีวิตของแม่นางมากกว่าใครก็เพราะรักและบูชาแม่นางเป็นยอดหญิงของฉันเป็นยอดนุชของฉันเป็นนางเดียวเท่านั้นที่ฉันยอมมอบหัวใจเป็นข้าทาสให้แม่นางตลอดมา ผมพร่ำอธิบายความในใจต่อเธออย่างละล่ำละลัก ที่เธอมีใจดังนั้นก็คือเพิ่มความชั่วให้แก่ฉันอีกคือเป็นวันทองสองใจไงเธอถอนใจแล้วพูดต่อผมรีบโวยวายคัดค้านแล้วลงคุกเข่าต่อหน้าเธอกรุณาเข้าใจฉันแต่ผู้เดียวเถิดแม่นางผู้ยอดคนึงของฉันตลอดชีวิตของฉันฉันตามติดชีวิตแม่นางมาตั้งแต่อายุน้อยจนอายุมากฉันเสียน้ำตาเพราะแม่นางมาตลอดฉันรักและบูชาแม่นางทูลศีรษะโดยแท้ถ้าแม่นางจะกรุณาเห็นใจฉันเมตตาฉันผู้จดจ่อกระแสจิตอยู่แต่แม่นางแม่นางอย่าคิดว่าแม่นางจะเสียชื่อเสียศักดิ์ศรีว่ามีรักสามเลยฉันมีจิตผูกพันแม่นางมานานบางคราวเดือดแค้นโลดแล่นที่ขุนช้างทำแก่แม่นางบางคราวโกรธขุนแผนที่คิดคดกบฏใจต่อแม่นางฉันผู้เดียวที่เล่าร้อนและทุกโศกแม่นางแม่วันทองเอ๋ยกลิ่นหอมของแม่ฉันจำได้ฉันได้กลิ่นเป็นประจำแต่ฉันรู้ความฉันรู้จักแม่วันทองฉันก็ฝังใจแม่วันทองมาจนบัดนี้ความเศร้าใจของฉันก็มีแต่ว่าฉันไม่มีวาสนาและโอกาสจะได้ใกล้ชิดแม่วันทองได้เพราะเราต่างเกิดกันคนละสมัยแม้แต่รู้อยู่อย่างนี้ฉันก็สุดจะระงับใจไม่ให้รักแม่วันทองได้ฉันรักสุมหัวใจอยู่แต่ผู้เดียวสุดที่จะระบายให้ใครได้รู้ถึงความรักที่ฉันมีอยู่ในแม่นางฉันเก็บและถนอมมานานแสนนานวันนี้เทพเจ้าช่วยฉันพระโปรดฉันให้ฉันได้พบกับแม่นางเพื่อระบายความรักที่สุมอกมานานเท่านานให้ฟังขอความกรุณาด้วยแม้แต่จะให้ได้หรือให้ไม่ได้ก็ขอเพียงแต่ให้แม่นางรักฉันบ้างเมตตาแก่มนุษย์ผู้อาภัพนี้บ้างฉันไร้วาสนา ฉันสิ้นวาสนาจะรักแม่นางได้แต่ฉันจุใจแค่แม่นางจะบอกว่าแม่นางเมตตาและรักฉันเหมือนกับฉันรักแม่นางบ้างฉันจะดีใจและชุ่มชื่นหัวใจฉันจะเก็บความรักของฉันไว้ในอกแต่ผู้เดียวจนกว่าจะตายไปจากโลก ผมพร่ำรำพันสุดหัวใจรันจวนและรักแสนรักสุมอกปิ่มจะขาดใจลงในบัดนั้นจนความรู้สึกแผ่ซ่านขึ้นก่อนที่ผมจะก้มลงไปหยิบผ้าสบายของนางขึ้นจูบจนกลิ่นหอมกลบอาบหัวใจ เสียงถอนใจหนักของแม่วันทองเธอใช้มือทั้งสองวางที่บ่าของผมแล้วพูด ลุกขึ้นนั่งบนเก้าอี้เถิดฉันจะบอกความในใจให้ฟัง ผมได้ยินดังนั้นจึงรีบลุกขึ้นนั่งเก้าอี้ตามสั่งแม่วันทองเดินมาเกาะพนักเก้าอี้แล้วก้มหน้ากระซิบกับผม เธอน่าจะรู้อยู่แก่ใจว่าเหตุใดฉันจึงมาหาถ้าไม่เกิดจากรักฉันจะมาหาทำไม ทุกคราวที่เธอเขียนภาพเกี่ยวกับฉันวิญญาณฉันอยู่ไม่ได้ต้องล่องลอยมาสู่เธอทุกครั้งแต่ฉันไม่ให้เธอรู้ตัวฉันรู้ใจเธอดีเธอไม่เหยียบย่ำเธอมีหัวใจยังขาวสะอาดเธอสงสารฉันเสมอมาฉันเข้าใจเธอดีฉันรู้ว่าเธอรักฉันไม่แพ้ขุนแผนหรือขุนช้างแต่อย่างไรก็ตามฉันจะมีไว้ปางก่อนอย่างใดเล่าที่กั้นกลางไม่ให้ฉันและเธอได้พบกันได้เรามีอายุกันคนละสมัยฉันอยากจะเกิดเกิดให้ทันเธอแต่ก็ไม่มีทางจะเกิดได้เสมือนเทพเจ้ายังสาปฉันไว้ไม่ให้มีทางเกิด เสียงเธอพูดคล้ายปนสะอื้น ฉันขอถามสักคำเถิดว่าเธอไม่รังเกียจฉันเหรอฉันเสียไปแล้วกับขุนแผนหนึ่งกับขุนช้างสองใครๆก็เรียกฉันว่าหญิงสองใจ ผมไม่ยอมให้เธอพูดจบรีบคัดค้านทันทีเปล่าเลยฉันไม่รังเกียจเธอเลยเพราะเธอไม่รู้จักฉันฉันเกิดไม่ทันเธอในด้านนั้นแท้จริงใครจะว่าเธอสองใจไม่ได้ขุนแผนไปทับทางโน้นขุนช้างอยู่ทางนี้แม่วันทองไม่เชื่อก็จริงแต่คุณแม่ศรีประจันเชื่อว่าเป็นจริงจึงมาเตรียมกันทำให้แม่วันทองต้องตกแก่ขุนช้างกระนั้นแม่นางก็ไม่ได้ปลงใจขัดขืนแล้วก็ผัดผ่อนเรื่อยมาจนขุนแผนกลับมาแต่ดูเถิดขุนแผนพาแม่ลาวทองมาเมื่อวิวาทกันขุนแผนก็ทิ้งแม่นางไปแม่นางผูกคอตายแต่มีคนช่วยไว้ทันจึงไม่ตายและแล้วคุณแม่ศรีประจันก็บังคับแม่นางให้เข้าหอกับขุนช้าง แม่เอ๋ยฉันเสียใจแค้นใจตัวที่ไม่มีทางจะช่วยแม่ได้ฉันร้องไห้ท่าเดียวครั้นนานเดือนเข้าขุนแผนกลับมาลักพาเอาแม่ไปอีกเหตุทั้งหมดนั้นแม่วันทองไม่ใช่ผู้ก่อผู้ทำคนอื่นทำให้ทั้งสิ้นทั้งถูกฉุดคล้าอย่างนี้หลายลักหลายลาจนพระพันวษาที่เอาแต่ใจตนเรียกแม่นางว่าวันทองสองใจโดยไม่ตัดสินให้ถูกต้องตามข้อเท็จจริง ฉันเป็นผู้รู้ผู้เห็นข้อเท็จจริงจึงไม่เห็นว่าแม่วันทองผิดและข้อใหญ่ฉันไม่ใช่คนเห็นแก่ตัวหรือคลั่งตัณหาผู้ที่จะรังเกียจหญิงที่มีสามีมาแล้วคือคนคลั่งตัณหาหวงแหนแต่จะครองเป็นของตัวแต่ผู้เดียวถ้าไปร่วมกับใครมาก็จะเกิดใจรังเกียจคนอย่างนั้นไม่เรียกว่ารักเป็นคนเห็นแต่ทางกามอารมณ์เท่านั้นแต่ฉันรักตัวแม่วันทองแม่วันทองจะเป็นอย่างไรฉันก็รักฉันรักตัวรักใจไม่ใช่จะหวงแหนในสิ่งนั้นจนทำให้เห่อหื่นหน้ามืดลืมความรักที่แท้จริงเสียหมดสิ้น แม่วันทองฟังผมพูดแม่นางได้กอดคอผมแล้วลูบศีรษะอยู่ทางด้านหลังผมดีใจแทบจะโลดรีบปลดแขนเธอออกแล้วลุกจากเก้าอี้คว้าเธอมานั่งบนตักผมผมกอดเธอและจูบอย่างทนุถนอมเครื่องประทินหอมเอิบอาบเข้าหัวใจเราพูดย้อนถึงชีวิตตอนหลังเรามาย้อนคิดถึงทุกๆตอนที่น่าสงสารเธอเธอซบศีรษะที่อกผมเล่าเบาๆถึงชีวิตที่แล้วแล้วมาทั้งสุขและทุกข์รู้สึกมีความผาสุกและอบอุ่นที่สุดในชีวิตไม่เอาใจใส่ต่อสิ่งใดทั้งหมดทั้งสิ้นจนเสียงพระเคาะระฆังจะเช้าตรู่แล้วสิหนอกลิ่นสายหยุดมาตามลมหอมจะลุงไปทั้งห้อง แม่วันทองสะดุ้งเมื่อเสียงพระเคาะระฆังและทุกสิ่งทุกอย่างจะสำแดงการรุ่งแจ้งแสงไขอยู่ลอมมารอ สุดที่รักใจฉันจะขาดแล้วพ่อเอ๋ยลุงแจ้งแล้วฉันจะอยู่ไม่ได้ฉันต้องตัดสินใจลาไปทั้งน้ำตาต่อค่ำคืนที่ยามปลอดจะมาใหม่ ผมสถานกอดเธอแน่นหัวใจที่กำลังผาสุกเบ่งบานกำลังจะฝ่อเสียแล้ว ไม่ไปไม่ได้เหรอแม่วันทองผมถามเสียงแหบแห้ง ไม่ได้จริงๆฉันอยู่ไม่ได้เธอพูดแล้วผละจากผมเดินออกเฉลียงมุกเปิดประตูออกสู่ชานโล่งลมเช้ามืดโบกเข้ามาเย็นฉ่ำผมงงงันพูดไม่ออกและดิกตัวไม่ได้ยืนมองแม่วันทองที่หายไปด้วยหัวใจเหมือนขาดลอยไปแล้ว แสงทองค่อยสว่างขึ้นผมจึงได้สติโอ้แม่วันทองเอ๋ยแม่วันทองผู้น่าสงสารแม่บอกว่าวิญญาณของแม่ได้ถูกคนเรียกร้องอยู่เสมอจึงไปเกิดไม่ได้อนิจจาแล้วนี่วิญญาณแม่มาหาฉันจริงๆหรือหรือฉันฝันไปผมยืนโงนเงินอ่อนระหยโรยแรงใจเหมือนจะดับวูบผมสะอื้นเบาๆก่อนจะคลานขึ้นเตียงล้มตัวนอนน้ำตาไหลนองหน้าหายใจรวยๆแม่วันทองเอ๋ยเมื่อไหร่เราแม่จะมาหาฉันอีก